สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงของมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ <laughs> ได้ถอนกล้านะคะ อันนี้กล้าข้าวเจ้านะ 130 มัดเนาะ ดำ 3 ไฮ่นี่นะคะ โตสิพอไหมดุ 130 มัด อันนั้นได้คนละสองมัดนะคะ ที่ดำลงมานั่นสามคน คนละสองมัด คิดว่าจิพอนะ เพราะว่ากล้ามันน้อยค่ะ กล้ามันน้อยแล้ว เฮาก็บ่ต้องใส่หลาย ถ้ากล้ากีบนั้นมันสิเปลือง อันนี้กล้าน้อยนะ ค่ะ เฮาก็เลยสิดำข้าวเจ้ากันนะมื้อนี้ ฝนตกตอนบ่าย บ่ายเท่าใดก็ดูท้องฟ้าเฮานะคะ สิย้อนแสง พระอาทิตย์สิตกแล้วใน 18 นาฬิกาครึ่งแล้วล่ะ ประมาณนี้นะคะ มันเป็นบรรยากาศในภูเขาของเฮานะ ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดนาทุ่งนี้เขาดำ หนูก็ลงบ่ได้ไง หนูก็ต้องเฮ็ดก่อนเพิ่นนะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะได้สูบน้ำดำแล้ว เพราะว่าน้ำบ่ลงมาจักเทื่อนะคะ นี่เฮาก็ต้องเอาก่อนไง อันนี้ก็ใส่รถปั่นเอานะคะนี่ ให้เพิ่นมาปั่นให้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ปั่นไฮ่ใต้นั่นก็พอดีค่ะ มื้ออื่นหนูก็สิขอดำนาก่อนเนอะ ช่วงเช้าแม่เอเวียค่ะ หนูก็สิบ่ได้อันนั้น <laughs> ตอนบ่ายเดี๋ยวให้ซุมเขาตะมอกดำต่อ คันบ่หุ่มก็เดี๋ยวมื้อหลังหนูยังสิมาซ้ำเอา อันนี้ก็สิเป็นภูกระโลนของเฮานะ อันนี้สิเป็นภูเหล็กไฟค่ะ ดูไอดินไอหมอกค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เสียงนกเสียงกา เดี๋ยวสิได้ขุดดินลงมาตรงนี้อีกจักหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน เดี๋ยวให้ตะมอกสะดินตรงโน้นนี่ลงมา เพราะว่าถ้าหม่องใดมันเป็นโนนน่ะ หญ้ามันสิขึ้นนะคะ นี่ตรงนี้ก็โนน ตรงโน้นมันสิลึกนู่นน่ะ ตรงที่พวกหนูดำนะ กับแจนี่นะมันสิลึกค่ะนี่ ค่ะ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยดำเบิ่งอีกว่ามันสิจั่งใดนะคะ ก็คิดว่าคือสิไหวอยู่ดอกสี่ห้าคน ค่ะ ก่อนนั้นหนูดำสามคน ก็บ่าย 3 อะ บ่าย 3 มานี่ กล้ามันเหลือไง ก็เลยไถใส่อีก ก็เลยเสียเวลา มื้ออื่นเนี่ยก็สิดำอย่างเดียว ก็สิไหวอยู่ดอก สาม สี่ ห้า หก หกคนมื้ออื่นนะ ค่ะ ก็ตอนเช้าก็คิดว่าสิไหวอยู่ดอก กะยายหน่อย หนึ่ง สอง สาม สามแฮง เหลืออีกสี่ เฮือนเขาสาม สี่ ห้า หก เบิ่งในกล้าเขาอีเตี้ยนะ มันสั้นๆ นะคะนี่ เอาของป้าแต๋วก็คือ น้ำมันบ่พอนะคะ แล้วปุ๋ยมันหลายแล้วมันสิกัดใบมันสิแดง ค่ะ ถ้าปุ๋ยพอเนี่ยมันก็ใส่น้ำอีก เอาน้ำใส่อีก ตรงไหนมันบ่ได้ปุ๋ยนะ หางมันสีแดงนะคะ กล้าเฮาต้องใส่ปุ๋ยหลายๆ กล้าอีเตี้ยมันชอบมักปุ๋ยไง แต่ว่าถ้าปุ๋ยบ่ถึง น้ำบ่พอ มันก็สิเป็นกล้าแข็งนะคะ แล้วมันสิถอนยากค่ะ บรรยากาศท้องฟ้า มื้อแลงมันสิตกอีกอยู่บ่ เบิ่งท้องฟ้านะ อันนี้ก็สิเป็นทางภูผาแอกของเฮานะนี่ มีแต่เมฆหมอกค่ะ ยามนี้ฝนตกก็สิเป็นไอขึ้นนี่แหละค่ะ ไอดิน แต่ว่าภาษาโบราณเฮานะ แม่เฒ่าเคยบอกว่าผีบึงบาง แต่ว่าภาษาคนไทยเขาก็สิเอิ้นไอดินเนาะ อันนี้ตัดแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้รอบสองนะ กว่าสิได้รอบที่สามก็พุ้นละ เกี่ยวข้าวตั้งท้องแล้วเขาก็สิได้ตัดอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้รอบแรกผ่านไปแล้ว อันนี้หญ้าใหญ่รอบสอง เริ่มหิวข้าวแล้ว เฮามาแกงหน่อไม้กินกัน มื้อนี้ก็ลงไปหาหน่อไม้อยู่ในห้วยนะ ได้พอได้แกงนะคะ นี่หน่อไม้เฮา เฮาก็สิเมือแกงหน่อไม้กินแลงกัน ไปะ กลับบ้าน <sighs> ทำงานเหนื่อยแล้ว มื้อนี้ก็เป็นเวลาอันสมควร มื้ออื่นก็สิตื่นแต่เช้ามาดำนา ได้หลายแล้วบ่ ได้จักมัด
จักได้กาสิ
ลกหญ้าอยู่ หญ้าก็คือมีหญ้า ได้จักร้อยสะ ไม่รู้ บ่ได้นับกล้า ลกกล้าบ่นับกล้า ได้สิรู้ว่าได้น้อยได้หลาย เอ้า ยามนี่ได้การแท้วะ เสียงกบเขียดฮ้อง มองลงไปก็หาน้ำก้นสามอันนี่ก็คือกว้างอยู่บ่ <laughs> ค่ะ ได้ข้าว 17 18 ถุง ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา หรือว่าสิตกอีกยามมื้อแลงนี่บ่ เมฆหมอก เมฆหมอก มีรถมาไหม กลับได้ กลับบ้านกัน แต่ว่ายามฮ้อนนี่ ยามนี้นะ พระอาทิตย์ตกดินช้าค่ะ ทุ่มหนึ่งพระอาทิตย์ตกดิน ได้เฮ็ดเวียกได้หลาย กลางเว็นเฮ็ดบ่ค่อยได้ แดดมันฮ้อน แต่มื้อนี้บรรยากาศฝนตก มันครึ้มค่ะ เฮ็ดได้เบิดมื้อเลย อากาศดี เฮ้ย เห็นบ่ น้ำลงมาจากเขานะ ถ้านาอยู่ตีนเขานะนี่ นาเฮามันอยู่ในเขาโพด มันก็เลย ถ้าเขาบ่พอ เฮาก็บ่ได้น้ำนะคะ เฮาอยู่ข้างล่างไง ลำบาก ก็ยังดีกว่าบ่มีหม่องเฮ็ดนะ เนาะ <laughs> โอ้ ฝนปรอยๆ พายุเข้าเนาะ ฝนปรอยๆ โอ้ ข้างหลังสวยนะ เดี๋ยวไปเคลียร์เอายามซะเนาะ สวย โอ้ เอานี่แม่ดอก ค่ะ บรรยากาศเนาะ ค่ะ ยามมื้อแลงถ้าฝนตกสิเป็นแบบนี้ซุเทื่อนะคะ คิดฮอดบ้าน เมือต้องอาบน้ำสระหัว เพราะว่าโดนฝน อ๋อ ซุมนี้เขาไปเติมแกลบน้ำเนาะ หนาว อ้าย หนาว ฝนปรอยๆ พายุเข้า สิลงซอยเข้าบ้านละ หนาว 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 ย่านโดนรถ ถึงบ้านแล้ว เปิดดูฮะ พามาทางพี้ ผู้ใดบอกให้ลักมา ฮะ โอ้ย หนาว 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 ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ